สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าพรมาอยู่ที่ปั๊มดาวเอ้ยไม่ใช่ปั๊มดาวอยู่เดิมบางนะคะดูเดิมบางเพราะว่าที่เดิมบางเนี่ยนะคะเขาจะมีตลาดคือตลาดคล้ายๆแบบตลาดเย็นนะเดินตลาดตอนเย็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะมีแค่เสาร์แรกของทุกเดือนนะคะ คือวันเสาร์แรกของเดือนเดือนหนึ่งแค่มีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นเสาร์แรกของเดือนนั้นด้วยนะคะทุกคนบริเวณนี้นะคะคือบริเวณของเอ่อด้านหลังเนี่ยนะคะด้านหลังแถบเนี้ยนะนะคะมันจะจะเป็นแบบขนส่งอะค่ะทุกคนขนส่งไอ้ที่รถบขสเขามาจอดที่ท่าช้างอะค่ะทุกคนอ่าตอนนี้เสร็จแล้วเราก็หมุนไปข้างหลังนะคะด้านหลังเนี่ยคือบริเวณขนส่งของตลาดท่าช้างที่จะไปท่ารถตู้ได้นะคะทุกคนอ่าประมาณนั้นแล้วก็เอ่อเขาก็จะมีเดี๋ยวนะคะทุกคนส่วนด้านหน้านี้นะคะก็คือถนนเส้นที่ที่วิ่งจะวิ่งไปตรงหอนาฬิกาของตลาดท่าช้างนะคะด้านหลังนั้นนะคะด้านหลังที่ป้าพรยืนอยู่นี้นะคะก็จะไปทางปั๊มดาวนะคะทุกคนส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะที่เดินไปด้านหน้านะคะด้านหน้าแถบนี้เป็นซอยนี้ซอยเดียวนะคะซึ่งเขาปิดถนนนะคะอ่าตลาดก็จะเริ่มประมาณสักห้าหกโมงประมาณนี้ตอนเย็นนะคะทุกคนถ้าเกิดใครมาให้เป็นตลาดเย็นเดินตลาดเย็นนะคะทุกคนเดินตอนเย็นก็แค่แค่จากตรงตรงช่วงตรงเอ่อทางเข้าขนส่งนะคะทางเข้าที่จอดรถบขสไปถึงประมาณตรงหอนาฬิกาของเอ่อตลาดท่าช้างหรืออ่าอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะทุกคนอ่าก็จะมีเสาร์แรกของทุกเดือนเท่านั้นนะคะแค่เดือนละหนึ่งครั้งนะคะใครจะมานะคะแล้วก็เป็นตอนเย็นด้วยนะคะทุกคนก็จะมีของขายอย่างนี้เลยเยอะแยะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเดินดูนะคะว่าเขามี เขามีรถรถ เขามีอะไรกันบ้างนะคะก็คืออ่ะเดินป้าย ก็ระยะทางก็ประมาณสักสองสามร้อยเมตรนะคะโดยประมาณนะคะประมาณเนี้ยนะคะความยาวของเส้นทางที่เดินนะคะอ่าอันนี้เป็นไก่ทอดนะคะทุกคน อ่าแล้วก็อันนี้เป็นขนมปัง น่ากินอ่ะ นะคะ ทาเนย อ่าแล้วก็ มีดนตรีสดด้วยนะคะทุกคนอ่า มีดนตรีสดอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวแห้งน่าน อ่าแล้วก็มีซูชินะคะทุกคน
ตกจะกินกระเพาะปลา เนี่ยแหละ
อ่าเราเดินไปเลยอ่ามีดนตรีสดน้องๆก็มาแสดงดนตรีสดนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหอยทอดนะคะเออก็ทางนี้ก็เป็นหมี่คลุกนะคะ มีคลุกมีคลุกอ่านี่ อย่าเดินไปนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนเสาร์แรกของทุกเดือนเดือนละครั้งเท่านั้นนะคะเดือนละแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะมีครั้งเดียวนะคะหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็เป็นวันเสาร์แรกของเดือนด้วยนะคะทุกคน อ่า เดินเดินไปนะคะ อ่า มีการแสดงของน้องๆนะคะ ดนตรีไทยนี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ให้นั่งนะคะ อ่า นี่ เออ ก็มีตัวอะไรด้วยอ่ะ เพื่อนทุกคน นี่ นี่ อี ที ตัว อี ที หรือเปล่าคะ นี่ อืม นี่ค่ะ เออ รถรุ่นนี้ขอบอกว่าไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะคะ รถรุ่นนี้ ซึ่งมันมีอายุมากกว่า มากกว่าเราอีกไหมอะ <laughs> เนาะ เนี่ยทุกคน นี่ โอ้ย สุดยอดนะคะ เออ โอเค แล้วก็ อ่ะ แล้วก็มาดูนี่ สามล้อ สามล้อนี่ นี่ โอ้ Amazing มาก
อ่าไอตัว
ของเยอะมากทุกคน ของกินเยอะมากๆ ใครอยากจะมาเดินซื้อของกินก็มาได้เลยนะคะ นี่ ชิ้นละสิบบาทนะคะทุกคน นี่ นี่ชิ้นละสิบบาททุกคนทุกคน พาเดินทั่วๆนะคะ พาเดินทั่วๆ แถบนู้นก็มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรายิงยาวๆไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแถบนู้นนะคะ กลับ ขาไปเราเดินแถบนี้ก่อนแล้วกันนะ คนละฝั่งคนละแถบแล้วกันนะ อ่ะ แถบนี้นะคะ แล้วก็เดินไป อ่ะ ก็จะเป็นการแสดงของน้องๆเพื่อการศึกษาอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน เอ่อ นี่ หิวอ่ะ หอม อ่ะ ทางนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ นี่
ยี่สิบบาทก็ร้อนนะจ๊ะ
ไส้กรอกไส้อั่ว มีจ้อปู อ่ะ น้ำอ้อย น้ำอ้อยสด นี่เดี๋ยวเรากินนี้ดีกว่า ขายยังไงอะคะ อ่า เอากล่องหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้กุ้งใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวหนูเดินกลับมานะคะ
ได้จ้ะได้
โอเค เราสั่งกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วหนึ่ง อ่า มีนี่ด้วยอะไรนะ นี่ เบื้องยวน
เอาขนมเบื้องชิ้น รอนานหน่อยนะนู้นนะ
นี่เบื้องยวน
คิวยาวแล้วก็สั่งเลย
เบื้องเบื้องยวนหากินยากแล้วนะคะ ทุกคนเบื้องยวนเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำ ก็เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาหาของกินด้วยทุกคน หาของกินด้วย ดูว่ามันจะได้อะไรกินได้ได้กกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วหนึ่ง นะ กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็เดินหาไปอีก เมื่อกี้เราเจอ เจอเออตรงนี้นะ นอกจากเดินมาแล้วนะทุกคนมีซอย มีซอยเลี้ยวไปได้อีกนะทุกคนเนี่ย เนี่ยเลี้ยวมาทางนี้ได้อีก เลี้ยวมาทางที่จะไปหาแม่น้ำอะค่ะทุกคน ก็จะมี มีอะไรนะต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรพวกเนี้ยนะคะ เออ เราจะได้อะไรกินไหมกับข้าวเนี่ย อ่า มาเดินทางนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะมีอะไรเยอะแยะ ก็เดินเพลินๆอยู่ทุกคนก็ของกินเพียบ ของกินมากมาย <laughs> และเราก็ยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลย เราได้อย่างเดียวเอง เราก็ได้ ไป ซื้อลูกชิ้นดีกว่า เอา
ไม้ละสิบจ้ะ
เอาเอ็นหมูสองไม้ค่ะ อ่ะ ได้กับยังไม่ได้กับข้าวค่ะทุกคน ยังไม่ได้กับข้าวก็เดินมีผ้าเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นขนมจีบ ไข่ตุ๋น ยำตลาดแตกนะคะ ทุกคนยำตลาดแตกแบบนี้เลย อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวยำแห้งเป็นยังไง ก๋วยเตี๋ยวยำแห้ง ก็จะใส่แบบกล่องแบบนี้ จ้าทุกคน เราก็ได้แล้วเราจะกลับบ้านแล้วทุกคน ได้มาแล้ว กลับบ้าน ไปกินกันเลยนะทุกคนแค่นี้แหละโอเคถ้าเกิดใครอยากมานะคะ ทุกคนวันเสาร์แรกของเดือนนะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ก็คือเสาร์แรกของเดือนนั่นแหละมากันได้เลยนะคะ ทุกคนมาเดินที่ตลาด เอ่อท่าช้างหรือเดิมบางนางบวชตรง ตรง ซี เจ เอาง่ายๆตรง ซี เจ ธนาคารออมสินนะก็เริ่มปิดทางแล้วก็ไม่ให้เปิดผ่านแล้วนะคะ ตรงธนาคารออมสินของเดิมบางนางบวชนะนะคะ ทุกคนมาได้เลยนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าบาย